สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ สมัครเปิดพอร์ตกับ โบรกเกอร์ Windsor นะครับเพื่อที่จะรับ เงินทุน เครดิต 30 เหรียญนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือเป็นอีเมลนะครับใครยังไม่มีอีเมลเดี๋ยวผมจะมี คลิปนะครับสมัครอีเมลทำยังไงนะครับส่วนคนที่มีแล้วนะครับก็ นะครับดู ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ทางด้านล่างนี้นะครับ Copy link นะครับเอาไปวางแปะนะครับตรงช่องนี้ นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปลงทะเบียนนะครับสมัครใช้งานโบรกเกอร์นะครับ ถ้า เพื่อนๆยังไม่เคยสมัครคลิกตรงนี้ข้างล่างนะครับ สำหรับคนที่สมัครแล้วนะครับจะล็อกอินเข้าพอร์ตตัวเองก็คลิกทางด้านบนแต่เราคนใหม่นะครับสมัครใหม่ใช้งานกดตรงนี้ครับสมัครใช้งาน ครับพอกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ จะ เห็นนะครับช่องที่เอาไว้ให้กรอกข้อมูลนะครับตรงนี้เราต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับเว็บโชว์เป็นภาษาไทยเราอย่ากรอกเป็นภาษาไทยนะครับกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเพราะข้อมูลต่างๆต้องถูกส่งไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับข้อมูลต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็กรอก ชื่อนะครับ นามสกุลเราตามบัตรประชาชนเรานั่นแหละครับเรา ชื่อภาษาอังกฤษเรากรอกแบบไหนเราดูตามบัตรประชาชนนะครับกรอกตามไปได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเบอร์โทรศัพท์นะครับตรงนี้เราต้องมีเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับ SMS ยืนยันการขอรับโปรโมชั่น เครดิตเงินทุน 30 เหรียญนะครับผม แล้วก็อีเมลนะครับกรอกช่องอีเมลเข้าไปนะครับ รหัสผ่านอันนี้คือรหัสผ่านที่เอาไว้ล็อกอินเข้าพอร์ตเรานะครับ อยู่ที่ว่าเราจะ ตั้งเป็นแบบไหนนะครับแต่อย่างน้อยต้องมีตัวหนังสือตัวเล็ก1ตัวตัวใหญ่1ตัวนะครับ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้แล้ว ก็ตัวเลขผสมกันอย่างน้อยทั้งหมด8ตัวนะครับ ทั้งหมด8ตัว มีตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขก็ได้ครับผสมกันให้มันได้นะครับ8ตัวนะครับผม แล้วก็เลือกนะครับข้อความตรงนี้ว่าเราต้องใช้เป็นบัญชีจริงนะครับบัญชีจริงเพื่อเงินทุนจะเข้าบัญชีจริงของเราเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกว่าเราไม่ใช่คนอเมริกานะครับแล้วก็ สมัครใช้งานนะครับกดที่ปุ่มสมัครใช้งานเลยตรงนี้นะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการที่ลงทะเบียนนะครับสมัครเปิดพอร์ตแล้วนะครับแต่ ยังไม่สมบูรณ์นะครับตรงนี้สมัครแต่ยังไม่สมบูรณ์จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆกลับไปที่อีเมลเรานะครับตรงนี้เขามีข้อความเตือนแจ้งเตือนว่าโปรดตรวจสอบกล่องข้อความอีเมลของคุณนะครับเพื่อทำการยืนยันอีเมล เราก็กลับไปดูที่อีเมลเรานะครับ แล้วก็ refresh เมลละสักหนึ่งทีนะครับดูว่ามีจดหมายเข้ามาไหมนะครับ รอนะครับว่าจดหมายเข้ามาไหม ถ้าไม่มีนะครับให้เพื่อนๆลองไปดูใน กล่องข้อความถังขยะอีเมลอะไรต่างๆบางทีมันจะไปอยู่ใน จดหมายข้อความขยะนะครับแต่อันนี้ ในอีเมลขยะไม่มีนะครับแต่ว่าจดหมายเข้ามาในกล่องข้อความผมแล้วนะครับปุ๊บ ดีเลย์นิดนึงนะครับ กดไปตรงกล่องข้อความเห็นไหมครับก็มาแล้วก็จะเป็นข้อความจาก ทาง Windsor นะครับ ก็ให้เรานะครับคลิกเข้าไปในอีเมลเรานะครับเพื่อมากดปุ่มยืนยันตรงนี้นะครับสีฟ้าๆเนี่ย กดยืนยันการสมัครนะครับ แล้วก็จะเด้งเข้าสู่หน้านะครับ ให้เรากดปุ่มเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับเพื่อเราล็อกอินเข้าไปในระบบเรานะครับ กดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับผม มันก็จะเด้งกลับไปหน้าครั้งแรกที่เรา กรอกสมัครนะครับเมื่อกี้เราสมัครเสร็จแล้วเราก็มาลงชื่อลงทะเบียนตรงนี้นะครับก็ใส่อีเมลที่เราใช้สมัครนะครับ อีเมลที่เราใช้สมัครไปเมื่อกี้นะครับว่าอีเมลอะไร นะครับ password นะครับที่เราพิมพ์ลงไปนะครับ password อันนี้ตอน ที่เราคีย์เราอาจจะจดเอาไว้นะครับเผื่อเราลืมนะครับ แล้วกด ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับผม นะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าตาของพอร์ตเราแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ต้องมากรอกข้อมูลนะครับ ต่างๆนะครับของตัวเราเอง ตรงนี้นะครับเลือกนะครับคำนำหน้านะครับ ตัวเราเป็นนายเป็นนางเป็นนางสาวอะไรก็แล้วแต่นะครับใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้เห็นเป็นภาษาไทยแต่เวลาเรากรอกตรงไหนที่เป็นที่เรากรอกเราต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับวันเดือนปีเกิดเราวันเดือนปีเกิดอะไรเท่าไหร่นะครับ ใส่พิมพ์ใส่เข้าไป นะครับ พิมพ์ใส่เข้าไปตรงๆได้เลยนะครับผม พิมพ์เสร็จแล้วกดถัดไปครับ นะครับข้อมูลส่วนถัดมาที่เราต้องกรอกนะครับเห็นไหมครับว่ากรุณากรอกเป็นภาษาอังกฤษต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เรากรอกที่อยู่ตามเอกสารที่เราจะอัพนะครับ เอกสารที่เราจะยืนยันตัวตนอย่างเช่นถ้าเราใช้บิล นะครับส่งไปที่อยู่ที่ไหนเราก็เอามากรอกที่อยู่ที่นั่นนะครับบิลใบแจ้งหนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ามือถือบัตรเครดิตต่างๆนะครับที่เป็นชื่อเรานะครับเรากรอกที่อยู่ตามบิลนั้น หรือ เราอาจจะใช้เป็นใบขับขี่ก็ได้นะครับก็เอาที่อยู่ตามใบขับขี่นะเข้ามากรอกนะครับผม ที่อยู่เต็มก็กรอกนะครับบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดหรือจะใส่แต่บ้านเลขที่อะไรก็ได้นะครับ ส่วนช่องบ้านเลขที่เนี่ยนะครับ เรา ตัวเลขนะครับแล้วที่เป็นทับเนี่ยให้เราเว้นวรรคนะครับ ใช้เว้นวรรคแทนคำว่าทับนะครับผม แล้วก็ นะครับ แขวงตำบลอำเภออะไรกรอกใส่เข้าไปนะครับผม จังหวัดอะไรนะครับ กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมรหัสไปรษณีย์อย่าลืมใส่นะครับใส่ด้วย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ตรงช่องหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือตรงนี้ เรากรอกเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือเราเข้าไปใหม่แต่เราอย่าใส่ศูนย์นะครับ เราอย่าใส่ศูนย์ตัดศูนย์ตัวหน้าออกไปนะครับผม08นะบางคนขึ้นต้นที่08ก็กรอก8ไปเลยตัดศูนย์ออกไปนะครับ เมื่อเราครบเสร็จแล้วนะครับก็กดปุ่มคำว่าถัดไปครับผม แล้วก็นะครับอันนี้มากรอกข้อมูลนักลงทุนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับข้อมูลคร่าวๆว่าตอนนี้เราทำงานนะครับเป็นตำแหน่งอะไรนะครับเราก็เลือกไปอันนี้เขา เก็บข้อมูลไว้เป็น ฐานข้อมูลเขานะครับ ก็อยู่ที่เราเลือกอาจจะไม่เป๊ะก็ได้นะครับ ก็ให้เลือกไปเขาเป็นเก็บเป็นฐานข้อมูลนะครับผม รายได้ต่อปีถ้าเราเงินเดือนประมาณ 20,000 นะครับมันก็อยู่เรทประมาณ 75,000 ถึง 100,000 เหรียญนะครับอันนี้มันหน่วยเป็นเหรียญ US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เลือกเอาคร่าวๆนะครับคร่าวๆ เลือกครบเสร็จแล้วกดถัดไป นะครับ แล้วก็ ความคาดหวังในการเทรดนะครับตรงนี้เรา นะครับเปิดพอร์ตใหม่เราเลือกต่ำๆไว้ก่อนเลยครับเลือกต่ำๆไว้นะครับ แล้วก็เลือกเหตุผลอาจจะกินกำไรการลงทุนป้องกันความเสี่ยงก็เลือกแล้วแต่ของเรานะครับ กดถัดไปเสร็จนะครับเขาก็จะบันทึกข้อมูลแล้วก็ไปช่องถัดไปนะครับ เราก็เคยมีประสบการณ์การเทรดมาก่อนหรือเปล่านะครับเราเลือกตรงนี้นะครับใช่แล้วฉันเคยทำการเทรดโดยใช้บัญชีจริงมาแล้วให้เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับเราเปิดพอร์ตใหม่เราก็เลือกน้อยกว่า1ปีนะครับเราก็เลือก น้อยกว่า50ตรงนี้นะครับเลือกตรงนี้นะครับ กดถัดไป นะครับผม แล้วก็ leverage นะครับให้เราเลือกอันนี้ครับเยอะสุด1ต่อ500นะครับเลือกอันนี้เลือกอันนี้นะครับผม กดถัดไป นะครับ แล้วก็นะครับข้อความตรงนี้เราเลือกกดติ๊กถูก2อันนี้กด2อันนี้ติ๊กถูก2อันนี้นะครับแล้วกดถัดไป นะครับ แล้วก็เลือกสกุลเงินนะครับ มีอันเดียวก็คือ USD นะครับ เลือกประเภทบัญชีมีอันเดียวนะครับ ก็เลือกไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราเข้า เว็บเราเนี่ยครับ เข้าพอร์ตเรานะครับ ที่เราใส่ทีแรกเข้ามานะครับ เมื่อเรากรอกรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดคำว่าเรียบร้อยนะครับ กดคำว่าเรียบร้อย ครับ เขาก็จะบันทึกข้อมูลนะครับของเรา เอาไว้นะครับ ตรงส่วนนี้สำคัญนะครับ เราต้อง ยืนยันตัวตนนะครับ โดยการอัปโหลดเอกสารนะครับ เอกสารที่เราจะใช้นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ที่เรามีนะครับ อาจจะเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตอะไรเงี้ย อันนี้ง่ายสุดเลยนะครับ ถ้าเรามีหนังสือรับรองเงินเดือนที่เสียภาษีได้ก็อันนี้ก็ได้ที่มันโชว์ที่อยู่เรานะครับ ชื่อเราตรงกับที่อยู่ statement ธนาคารอันนี้เราต้องไปขอ statement ธนาคารย้อนหลัง 3 เดือนอะไรที่มันมีชื่อเราแล้วก็มีปริ้นเงินนะครับ ไม่ใช่ book bank นะคนละอันกันนะครับ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านก็คือเราถ่าย สำเนาทะเบียนบ้านเราครับ มีหน้าแรกมีชื่อเราถ่ายเป็นสำเนาแล้วก็เอามาอัพก็ได้นะครับ หรือใครมีใบขับขี่อันนี้ก็ง่ายเลย ใบขับขี่ด้านหน้าชื่อเราด้านหลังมันจะเป็นที่อยู่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราเลือกแบบไหนนะครับ ผมใช้เป็นบิลนะครับค่าน้ำค่าไฟ บิลบางคน ที่อยู่มันอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ ชื่อมันอยู่ด้านหลัง เราก็ต้องอัพให้ตรงนะครับผม ก็ นะครับ อยู่ที่เราเลือกนะครับ ว่าเราจะ ใช้เอกสารอะไรนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นบิลนะครับผมก็มีด้านหน้านะครับ ด้านหลัง อัพให้มันเรียบร้อยนะครับ ที่อยู่ เราเลื่อนลงมานะครับ วันที่ ออกบัตรนะครับ ก็คือ ไอตัวเอกสารนี้ใบแจ้งหนี้มันออกวันที่เท่าไหร่นะครับ หรือถ้าเราใช้เป็นใบขับขี่ก็ดูว่าใบขับขี่เราออกวันที่เท่าไหร่ นะครับ ก็กรอกเข้าไปใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ อัปโหลดเอกสารยืนยันตัวตนนะครับอันข้างบนเป็นที่อยู่ข้างล่างเป็นตัวตนเรานะครับ เราจะใช้บัตรประชาชนหนังสือเดินทางก็คือพาสปอร์ตหรือใบขับขี่ก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ผมเลือกใช้เป็นบัตรประชาชนนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง แล้วก็ ใส่เลขที่บัตรประชาชนนะครับ ไปด้วยนะครับผม ถ้าเราใช้พาสปอร์ตนะครับ ก็เลขพาสปอร์ตมันจะขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษนะครับ ก็ใส่ตัวเลขภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับผม แล้วก็ใส่วันหมดอายุของบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตที่เราใช้นะครับ หรือใบขับขี่ที่เราใช้ นะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบทุกอย่างหมดแล้วนะครับ กดคำว่าตรงส่งนะครับ กดตรงส่งนะครับ กดตรงปุ่มคำว่าส่งนี้นะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลจะทันถูกส่งเข้าไปในระบบนะครับ ถ้าเรากรอกครบถ้วนเลยหมดนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ระบบก็จะทำการอัปโหลด แล้วก็หมุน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 แบบนี้นะครับ ก็รอเขาทำการประมวลผลนะครับ พอ อัปโหลดอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคำว่านี้ครับ อัปโหลดเอกสารสำเร็จแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีนะครับ เลขที่บัญชีพอร์ตเราขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ก็เท่ากับว่า เราสมัครพอร์ตเราสมบูรณ์ครบถ้วนแล้วนะครับ การยืนยันตัวตน ยืนยันที่อยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่เปิดเพจเสร็จเปิดพอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะกดขอรับ โปรโมชั่น เครดิตนะครับ เงินทุน 30 เหรียญนะครับ เราก็ มาเลือกตรงเมนูโปรโมชั่นนี้นะครับผม โปรโมชั่นนะครับ กดไปแล้วนะครับ นี่เราจะเห็นนะครับ เขามีอยู่ 2 โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นรับ โบนัส 30 เหรียญฟรีตัวนี้นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องโอนเงินเข้าไปก่อนเลยนะครับ กดขอรับโปรโมชั่น ปึ้งนะครับ แล้วเขาก็จะให้เรานะครับ กดติ๊กถูก แล้วกดยอมรับตรงนี้นะครับ เงื่อนไขข้อตกลง นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ขั้นตอนนะครับ การตรวจเอกสารอะไรต่างๆนะครับ ของทาง support นะครับ พอเขาตรวจเอกสารอะไร support เสร็จเรียบร้อยเขาอาจจะมีให้เรานะครับ ยืนยัน SMS นะครับ การรับโปรโมชั่น 30 เหรียญตัวนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรารอนะครับ ดูว่าอีเมลที่จะเข้ามานะครับ มันจะมีเมลเข้ามากลับไปเช็คเมลของเราอีกทีนึงนะครับ เมื่อเมลของเราแจ้งเตือนมาแล้วว่า ให้เรามายืนยัน SMS นะครับ หรือเราล็อกอินเข้ามา ในหน้าเพจเราใหม่เนี่ยนะครับ มันก็จะมีข้อความ แจ้งเตือนนะครับ ให้เรา อัปเดต SMS นะครับผม ตอนนี้อีเมลของเราก็มาแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาเช็คอีเมลเราแล้ว พบว่าให้เรามีเมลแจ้งเตือนให้เราไปยืนยันนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เราก็ล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์ Broker Windsor Broker นะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นข้อความนะครับ แจ้งเตือนว่าเปิดใช้งานโปรโมชั่นนะครับ 30 เหรียญตัวนี้ครับ เราก็นะครับ เช็คดูเบอร์โทรศัพท์เรานะครับว่า กรอกถูกไหมนะครับ ตัดศูนย์ตัวหน้าออกไปแล้วหรือยังนะครับ เมื่อตัดศูนย์ตัวหน้าออกไปแล้วนะครับ ก็ เช็คเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มคำว่า send นะครับ ตัว send นะครับ verification code ตัวนี้นะครับ เขาก็จะส่งข้อความไปที่เบอร์โทรศัพท์เรานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวระบบเขาจะส่งข้อความนะครับ รหัส SMS จะถูกส่งไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็นำโค้ดนะครับที่เราได้รับนะครับ มากรอกนะครับผม จะเป็นโค้ด 6 ตัวนะครับ แล้วกดส่งรหัสยืนยันนะครับ เมื่อเรากดรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมีนะครับ ยอดเงินคงเหลือเข้ามาอยู่ในตรงนี้นะครับ เป็น 30 เหรียญ ตัวนี้ครับเป็นตัวเครดิต เราก็สามารถที่จะไปใช้เทรดได้แล้วครับผม โอเคนะครับ นี่ก็คือวิธีการขอรับ เงินทุนนะครับเครดิต 30 เหรียญนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆไปเปิดพอร์ตกันนะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนติดขั้นตอนอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะนะครับ คอมเมนต์เอาไว้นะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาทักทายคุยกันว่าติดขั้นตอนตรงไหนนะครับ เปิดพอร์ตเสร็จแล้วจะไปเทรดอะไรยังไงนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ จากการเทรดนะครับผม รวยไปกับกราฟกันด้วยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ